สวัสดีครับนะครับสวัสดีนะครับสับปะรด คันที่สามนะครับอัดเต็มคาราเบล นี่นะครับหมดแล้วนะครับเหลือนิดหน่อยครับเอาไปไม่หมด นี่ตรงนี้นะครับวันนี้สายหน่อยเพราะว่า อ่าเที่ยวนี้นะครับรกมากนี่ หญ้าทั้งหญ้าทั้งเครือขึ้นเต็ม นี่ คันที่สามพ่อใหญ่รอนะครับรอกินแล้ว วันนี้สายแดดออกก่อน โน่นครับวันนี้ สว่างเลย ดูฝั่งนี้โอ้ครับรถจะไปไหวหรือเปล่าแหนบก็ไม่มี อ่ะนะครับเดินทางต่อนะครับสายแล้วเดี๋ยวรถจะติดอีก เดี๋ยวไปดูตอนลงกันนะครับว่าเที่ยวนี้ จะได้เยอะเท่าๆเที่ยว ก่อนๆหรือเปล่านะแปลงนี้ ได้สามคันรถ นี่นะหมดแล้วเหลือนิดหน่อย มาถึงแล้วนะครับสับปะรดนะนี่พ่อใหญ่อยู่ฝั่งนี้ พ่อใหญ่ เห็นรถสับปะรดมาหรือยัง นี่พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ยืนมองตั้งนานแล้วนะรถสับปะรดมาถึงแล้วนี่ นี่พี่โคกอยู่ฝั่งนี้นะครับเออ นี่กองนี้ยังเหลืออีกนะกินไม่กี่วันก็หมดแล้วนะวันนี้เราไปเอา อ่ามาตุนไว้ พี่โคกพี่โคก นี่ครับ เป็นยังไงเป็นยังไง เดินไปเดินมา ดีใจครับเห็นรถบรรทุก สับปะรดมา พ่อใหญ่ก็ดีใจดูนะโอ้ต่างพากันจ้องมอง หารถสับปะรดวันนี้ เดี๋ยวมาดูนะตอนลงนะเราจะได้เยอะนะเท่า คันที่หนึ่งคันที่สองหรือเปล่านะ มาดูกันนะครับดูโอ้ ถือว่าได้เยอะนะครับเที่ยวนี้ อัดมานะครับจุใจมาเลย โอ้น้ำกองเท่าภูเขาเลย พี่โคกว่าไง นี่พี่โคก โยกหัวใส่หัวรอแล้ว มาดูพ่อใหญ่กันอร่อยไหมพ่อใหญ่ นี่พ่อใหญ่ได้ชิมแล้ว อร่อยหรือเปล่าเต็มปากเลย หาสับปะรดคันที่สองนะครับสำหรับแปลงนี้ก็หมดลงนะครับ หา ด้วยดีนะครับเอามาไม่หมดนะครับเหลืออีกนิดหนึ่งนะครับ ก็ไว้ให้เจ้าของเขาไถนะครับ ถ้าจะไปเอาก็คงจะไม่เต็มเที่ยวเต็มลำนะครับเสียเวลานะครับเสียค่าน้ำมัน เพราะว่าเหลือนิดเดียวนะ ถ้าอัดมาก็หมดนะครับแต่ก็ สงสารรถนะครับรถ ก็เก่าแล้ว อ่านี่นะครับอ่าเชือกเชือกนี้พังนะเป็นพังนะมีอ่า สาวแค่เชือกเดียวนะครับทั้งปางนี้นะครับนอกนั้นก็มีแต่ อ่า พลายนะครับทั้งนั้นเลยนี่พ่อใหญ่ อ่านี่พี่พลายโคกอยู่ฝั่งนี้ อ่าฝากติดตามนะครับส่งกำลังใจแรงใจให้กับ พ่อใหญ่นะครับแล้วก็พี่พลายโคกด้วยนะครับวันนี้ก็เสร็จภารกิจนะครับต่อไปก็จะได้นะครับพา ช้างอาบน้ำเตรียมตัวนะครับรอทำงานเช่นเดิมนะครับนี่ พี่พลายโค้กฝั่งนี้ สับปะรดนะครับคันที่สาม นี่ หมดแล้วนะครับแปลงนี้หมดแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แม่ๆนะครับท่านไหนนะครับอยากจะสนับสนุนนะครับ แปลงต่อไปนะครับหรือ เมตตาเป็น สับปะรดคันต่อไปนะครับถ้าหากว่ายังไม่ได้แปลงสับปะรดก็คงต้องสั่งนะครับสั่งเป็นเที่ยวมาลง นี่พี่พลายโค้กดู ถ่ายไว้อ้อมนะครับที่นอนเลย นอนหลับหรือเปล่าเมื่อคืนนะ นี่เพราะว่าเมื่อคืนนะครับเห็นตื่นมานะครับตีสองกว่านะครับ เห็นพี่พลายโคกนอน นอนล้มตัวนอนนะครับกับพื้นราบไปกับพื้นนะครับแต่ว่ามือนี้ยังแบบ ยัง มือยังไม่สงบนะครับยัง แกว่งไปแกว่งมานะครับโบกมือไปโบกมือมานะครับน่าจะได้กลิ่นนะครับแต่ก็ไม่อยากลุกนี่พี่พลายโคกนะเมื่อคืน แต่ว่าพ่อใหญ่นะนอนตลอดเลยอ่ะ อ่ะยืนนะครับยืนตลอดเลยไม่ได้นอนนะครับพ่อใหญ่นะครับแต่ว่าเชือกอื่นเขานอนกันหมดนะประมาณตีสองกว่า นะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะเป็นกำลังใจให้กับช่องพ่อพลายทองคูณด้วยนะครับสวัสดีครับ